สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพา FC มาตามแนวทางตัวเลขลาววันนี้ค่ะ ลาววันพุธที่ 28 สิงหาคม 2567 นะคะ คลิปนี้รวม 4 สำนักในคลิปเดียว จังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังที่ดีที่เด็ดในคลิปนี้เนาะไผเขามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากให้คุณพ่อคุณแม่ซอยกดไลค์นะคะซอยกดแชร์นะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ แล้วยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำแน่ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะที่ทางช่องได้นำมาฝากเนาะเอาไปเบิ่งกันดีกว่าว่าซีเซียนมือนี้มีผู้ใดแน่นะคะ แล้วเพิ่นปล่อยที่ดีที่เด็ดยังมาฝากเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะในส่วนเลขลาวเนาะก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเซียนส่องก็ได้ลงไปแล้วนะคะสำหรับแนวทางของผู้เฒ่านำโชคนะคะ เป็นบทสัมภาษณ์ของพ่อคือเก่านะคะ แนวทางลาวบวกฮานอยวันนี้นะคะ ผู้ใดยังบ่เบิงยังบ่เห็นนะคะกะเดี๋ยวดูคลิปนี้จบก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเบิงแนวทางพ่อก็ได้เพราะว่าเซียนส่องลงคลิปไปแล้วนะคะ คลิปบ่หายไปไสยังอยู่ในช่องคือเก่านะคะ คลิปนี้รวม 4 สำนักนะคะ มีใครบ้างเนาะ มีปู่618ซุ่มเงียบนะคะ ช่วงนี้กำลังมาแรงนะคะเซียนโคราชกับบ่แพ้กันคุณพ่อคุณแม่ งวดที่ผ่านมาเขาอีกแล้วนะคะพอเซียนสองห้องเนาะ และกันลาวปริศนานะคะ มัดรวมในคลิปนี้ 4 สำนักเด็ดนะคะรอของผู้ใดอยู่บ่นะคะ ฝากคอมเมนต์มาบอกแน่เนาะว่าช่วงนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ติดตามแนวทางของไผอยู่เนาะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันนะคะ มื้อนี้เซียนส่องจะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะคะกสิถือใจ FC ที่บ่มักให้เซียนส่องเว้าหลายอยู่นะคะมื้อนี้บ่ค่อยสบายนะคะ ขออนุญาตเว้าน้อยๆ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางนะคะกะ ขอย้อนก่อนว่างวดที่ผ่านมามีของไผเขาแน่เนาะ บ่เว้าบ่ได้เลยนะคะ เอามาโชว์บ่ได้เลยบ่เอามาโชว์เนี่ย เป็นไปไม่ได้นะคะสำหรับแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะวันจันทร์ที่ผ่านมาฟันวิ่งรูดนะคะ เน้นย้ำเลยนะคะ เน้นวิ่งรูดแล้วจะรอดปูฟันเม็ดเดียวไปที่เลข4คุณพ่อคุณแม่ จับคู่เน้นมา2หางก็คือ42กับ48เข้าคักเขาแน่นะคะโตวิ่งโตรูดนี่ที่เน้นย้ำเข้าไปแล้วโตจับคู่ยังมาเข้าโตเน้นอีกดิโอ้ยบ่ธรรมดาอีหลีนะคะสำหรับปู่ซุ่มเงียบเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งมือนี้นะคะว่าปู่สิปล่อยตัวใดออกมานะคะ ต่อมาเซียนโคราชก็ไม่น้อยหน้านะคะ เข้าอีกแล้วจักงวดติดแล้วบูเซียนโคราชก็ได้เซียนซองก็จำบ่ได้เพิ่นเข้ามาหลายคักนะคะ โอ้ย มีไผสิให้ค่าสมุดปากกากันบ่น้อว่าซั่นเซียนโคราชว่า ยังบ่มีอยู่คุณพ่อคุณแม่จักสิว่าจังใดเซียนซองกะโอ้ยเนาะ FC เพิ่นก็มิดๆอยู่สงสัยเพิ่นยังบ่ตามตี้ซั่นดอกเซียนซองว่าเอามื้อนี้ว่ากันใหม่เนาะงวดที่ผ่านมานี่เข้า 42 นะคะ เป็นตัวเน้นนะคะ ของเซียนโคราชตัววิ่งก็เข้าไปที่4หลักร้อยก็เข้าไปที่2เนาะเข้าคักเข้าแน่เซียนโคราชก็ได้เอามาลุ้นกันมื้อนี้สิเป็นจังใดนะคะสิเข้าต่อเนื่องอีกบ่นะคะ จดจัดฟาดยาวเลยแล้วกันนะคะ บอกแล้วว่าสิบ่เว้าหลายเนาะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างแต่ว่าขอขายก่อนนะคะ ถ้าบ่ขายครีมก็สิบ่มีเงินกินข้าวนะคะไข่ก็เป็นนะคะครีมก็อยากขายเลขก็อยากนำเสนอนะคะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่สักข่าวหนึ่งนะคุณพ่อคุณแม่ สำหรับผู้ใดนะคะ ฝากไว้แน่เนาะสำหรับผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำเป็นสิวผิวหมองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าบ่มีน้ำไม่นวลหน้าบ่เปล่งปลั่งบ่มีความสอความใสนะคะใส่อีหยังมากก็บ่หายนะคะ ปัญหาทุกอย่างจะหายไป เพียงคุณใส่ครีมตัวนี้นะคะครีมหน้าใสที่เซียนสองเอามานำเสนอนะคะถ้าไงๆ ล้างหน้าให้สะอาดแล้วโบกเข้าไปก่อนที่คุณจะนอนนะคะถ้าแค่ก่อนนอนอย่างเดียวคุณบอกคุณแม่ตื่นขึ้นมาสวยใสแน่นอนนะคะสัมผัสได้นะคะกี่กระปุกที่บอกถ้าใส่ติดต่อกัน2กระปุกขึ้นไปนะคะคุณพ่อคุณแม่จะสัมผัสได้ด้วยตัวเองว่าหน้านี่เบื้องใสขึ้นฝ้าจางลงนะคะแล้วก็สิวนี่ลดลงนะคะหน้าเบื้องซอใสสัมผัสได้ด้วยตัวเอง2กระปุกแต่ ถ้าอยากให้หมู่ทักหมู่ทวงอยากให้มีคนทวงว่า มันแมนบ่น้อเฮาคิดไปเองบ่ว่าหน้าเฮาขาวขึ้น4กระปุกขึ้นไปคุณพ่อคุณแม่บอกเลยนะคะมีคนทวงแน่นอนว่าไปเฮ็ดหยังมาหน้าเบิงซอเบิงใสขาวขึ้น 2-4 ระดับแน่นอนนะคะอันนี้คือความขาวพวกฝ้านี่บอกได้เลยว่าจางลงแน่นอนนะคะแล้วก็สิค่อยหายไปกระที่ว่าหายยากๆนะคะตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะสิวคือกันคุณน้องคุณหนูที่เป็นวัยรุ่นนะคะสิวขึ้นลายกะซอยใดคือกันเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ใดสนใจกะตามเบอร์ที่ลงไว้ให้ข้างล่างนี่ละ 0940292674 นะคะผู้ใดมีไลน์ก็ใส่เบอร์นี้เข้าไปนะคะสิขึ้นไลน์ว่าบุญนำโชค3นะคะทักว่าสนใจครีมทิ้งไว้ได้เลยคุณพ่อคุณแม่เซียนซองจะเข้าไปตอบเองนะคะหรือว่าผู้ใดอยากโทรมาสอบถามก่อนนะคะว่าแม่นเซียนซองอีหลีบ่นะคะมันแม่นบ่แม่ย่านมิจฉาชีพนะคะก็โทรมาฟังเสียงก่อนก็ได้นะคะก็เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะคะติดต่อเซียนสองได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะเอาฝากไว้ซ้ำนี่ละคุณพ่อคุณแม่ เข้าสู่แนวทางตัวเลขเข้านะคะ ขอเปิดสำนักแรกนะคะ เปิดกันที่แนวทางของปู่618ซุ่มเงียบเลยก็แล้วกันนะคะมาแรงมากๆนะคะสำหรับในช่วงนี้เลขลาวของปู่ซุ่มเงียบ สำหรับมื้อนี้นะคะลาววันพุธที่28สิงหาคม2567ปู่ซุ่มเงียบฟันเลขวิ่งมาเม็ดเดียวแคนๆคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ ฟันวิ่งรูดไปที่8เม็ดเดียวนะคะ ให้เลข3โตมา2หางนะคะ184แล้วก็598ค่ะ เน้นหนักไปที่598เนาะในส่วนเลข3โต และก็จับคู่มาให้นะคะ5หางแขนๆในมือนี้เนาะมี81 83 84 85แล้วก็89พร้อมมีเน้นหนักคือเก่าวงกลมแดงจึงครึ่งนะคะไปที่เลข85แล้วก็89เนาะคุณพ่อคุณแม่ พร้อมมี คำลับจดหมายลับคือเก่านะคะ ฝากแจ้ง FC ว่า เน้นวิ่งรูดแล้วจะรอดว่าสั่นปูว่า ก็คือเน้น8ทะละมือนี่ค่ะนะลองพิจารณาเบิงเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะเว้าถึงตัววิ่งตัวรูดปูกับเขามาติดต่อกันหลายงวดแล้วคือกันนะคะฟันเม็ดเดียวกะ ค่อนข้างแม่นพอสมควรนะคะ แคปหน้าจอนะคะเดี๋ยวสิพาไปต่อสำนักที่2กันแล้วนะคะโอเคแล้วเนาะเอา ต่อสำนักที่2นะคะมาต่อกันที่แนวทางของ พ่อเซียนสองห้องค่ะ มือนี้พ่อเซียนสองห้องก็ คัดเน้นพิเศษอิหลีนะคะบอกเลยว่ามือนี้มาพร้อมความมั่นใจเอาแคนแตกโป่งโลดมือนี้ว่าสั่นพอว่า เด่นวิ่งรูดไปที่9กับ8ค่ะ จับคู่มา5หางแคนๆนะคะมี93 94 83 84และก็98ค่ะคุณพ่อคุณแม่5หางอุ้ยคือมาตรงกับปู่ซุ่มเงียบเนาะบั่น98นี่เอาหือสิมาคือเพิ่นว่าอีหลีบ่เอาลองเบิ่งนะคะ ฝากเลข3โตมา2หาง398แล้วก็894ค่ะ แค่นี้เลยนะคะแค่นๆเลยนะคะสำหรับแนวทางลาววันนี้ของพ่อเซียนสองห้องนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคแล้วเนาะ ไปต่อกันเลยนะคะไปต่อสำนักที่3นะคะมาต่อกันที่ แนวทางของเซียนโคราชค่ะ บ่ธรรมดาคือกันสำหรับเซียนโคราชนี่โอ้ยเดินดีเดินยาวคักนะคะ เบิดเดือนนี่บ่แม่นเพิ่นเข้ามานี่บ่แม่นทุกงวดคุณบอกคุณแม่ฮะลองพิจารณาเบิ่งนะคะมื้อนี้สิเป็นจังไดเนาะ นี่ สำหรับแนวทางลาววันนี้ของเซียนโคราชนะคะ จับตัวเด่นตัววิ่งตัวลูดนี่เอามาให้เต็มสูตรเลยนะคะ3ตัวด้วยกันก็มีเลข1เลข4เลข8แต่เซียนโคราชเพิ่นเน้นวงกลมไปที่เลข1กับเลข4ค่ะ จับคู่มานี่ชุดเด่น6หางคือเก่าเนาะ81 51 48ขออภัยค่ะ84นะคะ54 46แล้วก็85ค่ะ อันนี้คือจับคู่ชุดเด่นนะคะชุดกันอีก4หางนะคะกันไปที่14 16 65แล้วก็11ค่ะ โตที่เซียนโคราชเน้นนักเมื่อนี่วงกลมมาให้4หางคือเก่านะคะเพิ่นเน้นนักไปที่เลข81 51 84แล้วก็54ค่ะ ลองเลือกเบิงเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะมักตัวใดของเพิ่นก็ลองเลือกเบิงนะคะ แล้วก็ให้เลขหลักร้อยมานะคะเมื่อนี้เซียนโคราชคำนวณได้นะคะหลักร้อยได้3ตัวก็คือเลข1เลข4เลข8พร้อมวงกลมหลักร้อยไปที่เลข1นะคะจับ3ตัว2หาง184 154ค่ะเลข4ตัวฝากมา2หางคือกันนะคะ8184แล้วก็8145นั่นเองค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้นะคะแนวทางลาวมือนี้ของเซียนโคราชค่ะ1 2 3 4 5 7 8 9 10เนาะ ปิดท้ายนะคะสำนักที่4นะคะปิดท้ายกันที่แนวทางของลาวปริศนานี่ละ เป็นจังไดบูช่วงนี้นะคะสงสัยสิ <laughs> คือสิพาไปมานไทยบ่ลาวปริศนาช่วงนี้เลขลาวคือบ่ค่อยเดินอ่ะ FC ลองเบิ่งเนาะมันหลุดมาหลายงวดแล้วนะคะจังใดงวดนี้ก็จอบซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าถ้ามักนำกะจัดคือว่าละคัดกะผ่านคือว่าเนาะนี่ ลาวมื้อนี้นะคะแปลกหมู่นิดนึงนะคะลาวปริศนาฟันวิ่ง6ว่าซั่น เน้นเลขติด6คุณพ่อคุณแม่จับคู่4หาง60 61 62 64ว่าซั่นเด้อย่างน้อคือเป็นจังซี่น้อมื้อนี้คือบ่เข้าหมู่เข้าพวกว่าซั่นจักคือกันนะ <laughs> ลองดูนะคะเอาแคปหน้าจอนะคะคุณพ่อคุณแม่ นี่ละของลาวปริศนามือนี้นะคะ เลข6กับส่งเขียนงามอยู่นะ มือนี้นะเป็นจังไดเนาะเอา สองทุ่มครึ่งมาลุ้นกันนะคะ สิมูสิจ้ากันลูกกันพุละหลัง สองทุ่มครึ่งนะคะ โอเค นะคะสำหรับเลขลาววันนี้เนาะก็ชัดเจนครบถ้วนนะคะคลิปนี้4สำนักนะคะรวมของผู้เฒ่าน้ำโชคก็เป็น5สำนักนะคะเส้นซองกะจัดทำลงให้คุณพ่อคุณแม่ครบถ้วนแล้วนะคะจังใดแรงนี่ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะโชคเฮงโชคมันเนาะเลือกตามของไพ่ยิบจับโตได้นะคะก็ขอให้ทุกท่านสมดังปรารถนาให้ได้เฮให้ได้มานรับโชครับทรัพย์กันทุกคนนะคะสำหรับเลขลาว เรียบร้อยไปแล้ว ต่อไปสิเป็นในส่วนรัฐบาลไทย อย่าแม้แต่พลาด อย่าพลาดแม้แต่คลิปเดียว จะเป็นอย่างดอกเลยแล้วระบบเซียนซองก็ได้ มื้อนี้วันที่28แล้ว เหลืออีก3มื้อคุณพ่อคุณแม่จะฮอดเลขรัฐบาลให้อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดมื้อนี้เซียนซองมีโอ้ยบนอย่างเดียวล่างอย่างเดียวหลายอันหลายแนวมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาลงนะคะพักลาวก็จริง แต่ว่ามีที่เด็ดรัฐบาลไทยมาบอกคุณพ่อคุณแม่ โปรดติดตามชมคลิปถัดไปนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยของอาลงกับธรรมดาคือกันเนาะฝากไว้น้ำแน่นะคะสำหรับคลิปนี้เส้นซองคอตัวล่าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจังใดเฮ้าค่อยพอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ